53
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิไลลักษณ์ พันสถิตวงศ์ รหัสนักศึกษา 5310063234 นะคะ วันนี้เราจะมาทำเฟรมจักรยานนะคะ เนื่องจากมันมีขั้นตอนที่ซับซ้อนนะคะ ก็เลยร่างแบบมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็
ตอนแรกนะครับเราจะต้องสร้าง
ก่อนอื่นเราจะต้องสร้างโครงร่างในลักษณะนี้ก่อนนะคะ
เส้นนี้ก่อน
ขั้นตอนแรกเราจะสร้างเส้น center line เส้นนี้ก่อนนะคะ
นะครับ
แล้วก็ลากเส้นนี้ขึ้นมาทำมุมกับเส้น center line 56 53.61 นะคะ
นะครับ
แล้วก็สร้างสองเส้นนี้นะคะ
เป็น50
ให้ทำมุมเป็น 50 องศากับเส้นล่างค่ะ แล้วก็สร้างเส้นนี้ขึ้นมาตัดกับ 2 จุดนี้นะคะ ให้มีขนาดเป็น 330 นะคะ
นะครับ
แล้วก็ตรงนี้ coincident กันนะคะ จากนั้นก็สร้างเส้นบนขึ้นมา ให้ทำมุมกับเส้นข้างนี้ 88 องศานะคะ ความยาวเป็น 394.504 นะคะ จากนั้นให้สองเส้นนี้ทำมุมเป็น 31.61 นะคะ ต่อมาสร้างเส้นนี้ขึ้นมานะคะ
ความ
ให้ coincident กันนะคะ 2 จุดนี้ ให้ความยาวเส้นนี้เป็น 110 องศา แล้วก็ความยาวเส้นที่เกินออกมาเป็น 25 องศา เอ้ย 25 มิลค่ะ
หลังจากนั้น
จากนั้นนะคะ ก็
เราก็จะทำการนะครับสร้าง
จะทำการสร้าง
เส้นนะครับ
เส้นนะคะ
เป็น
เป็น CD sketch นะคะ สร้างเส้นนี้ขึ้นมา
สองเส้น
2 เส้นนะคะ โดยเลือกเป็น 3D sketch นะคะ
สเก็ตออกมาสองเส้นนี้นะครับให้สองเส้น ให้ สองเส้นนี้นะครับตัด
ซึ่งเราจะให้2เส้นนี้ตัดจุด
สองจุด
2 จุดนี้นะคะ
แล้วความยาวเท่ากัน
แล้วก็มีความยาวเป็น 110 เท่ากันนะคะ 2 เส้น
หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไป
จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ
สร้างเส้น
จะทำการสร้างเส้นด้านบนนะคะ
บน เส้นด้านบนนี้เราให้ลากจาก
ให้ลากจากจุ
จุดแรก
ดแรกมาถึง
ลาก เป็นความยาว
จุดที่2นะคะ เป็นความยาวเป็น 100 มิลลิเมตร แล้วก็ จุดนั้นไปถึงศูนย์กลางนะคะ ให้เป็น horizontal กับจุดศูนย์กลาง ทำมุมกัน 170 องศานะคะ
หลังจากนั้นนะครับ
จากนั้น
เราจะทำการนะครับสร้าง
เราจะทำการสร้าง
จากโครงร่างนะครับ
จากโครงร่างอันเดิมนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการนะครับ invert quantity
เราจะทำการ invert quantity นะคะ
เราจะ invert quantity นะครับเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้แล้วก็เส้น
ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ อ้อ 3 เส้นค่ะ
quantity นะครับ เพื่อจะเอาเส้นนี้นะครับ
เพื่อเราจะใช้ในการสร้างแบบอันต่อไปนะคะ ต้อง invert quantity ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะสร้าง plane ใหม่ขึ้นมานะคะ
สร้าง
plane นี้จะให้เป็น plane หนึ่งนะคะ
การสร้าง
ซึ่งวิธีการสร้างนะคะ เราจะ ให้ จุดนี้นะคะ ก็คือเส้น center line นี้กับจุดนี้นะคะ เอามาสร้างเป็น plane หนึ่งค่ะ แล้วก็สเก็ตแบบ ลงบน plane หนึ่งนะคะ แล้วก็ลากเส้นนี้ขึ้นไปนะคะ ผ่าน2จุดนี้ แล้วก็2จุดนี้ horizontal กันนะคะ แล้วก็สร้างครึ่งวงกลม ตัดจุดด้านบนนี้นะคะ ค่ะ ให้จุดนี้และเส้นนี้เป็น coincident กันนะคะ จากนั้นก็ กำหนดขนาดนะคะ ให้ ด้านนี้ยาว 290 ค่ะ แล้วก็ส่วนบนเป็น 28 แล้วก็จุดนี้ห่างกันเป็น 58 57 นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรา จะทำการสร้าง plane ใหม่ขึ้นมานะคะ เราจะใช้ จุดนี้กับเส้นนี้นะคะ สร้าง plane ที่2ขึ้นมา จากนั้นนะคะ plane ที่3เราจะใช้จุดนี้กับเส้นนี้นะคะ สร้างขึ้นมา ต่อไป plane ที่4นะคะ เราจะใช้จุดนี้กับเส้นนี้นะคะ สร้าง plane ที่4 ต่อมา plane ที่5นะคะ เราจะใช้จุดนี้กับเส้นนี้นะคะ ต่อมา plane ที่6 อันนี้อาจจะมั่วหน่อยค่ะ ก็จุดนี้กับเส้นนี้ของส่วนโค้งนะคะ ต่อมา plane ที่7ค่ะ อาจจะเป็นด้านบนนะคะ ก็จุดนี้กับ จุดนี้กับเส้นนี้นะคะ ต่อมา plane ที่9เราใช้จุดนี้กับ จุดนี้กับ right plane นะคะ โอเค เมื่อได้ครบ9 plane แล้วนะคะ ต่อมา เราจะทำการสเก็ตนะคะ ตามแบบในหนังสือเลยค่ะ โอเค ซึ่งเราจะสเก็ตลงบนเพนที่ 9 นะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไป เราจะทำการสร้างวงกลมนะคะ ซึ่งเราจะเริ่มจากเพนที่เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เพนที่ 3 นะคะ ขึ้นมา ซึ่ง diameter เป็น 18 นะคะ แล้วก็ต่อมา เราก็จะทำการ sweep นะคะ แล้วก็เลือกที่วงกลม แล้วก็เลือกผ่านทางเดินเป็นเส้นนี้นะคะ กดโอเค แล้วกดเป็น thin feature เป็น 1 มิลนะคะ ต่อมาเป็น plane ที่ 4 ค่ะ แล้วก็สเก็ตวงกลมขึ้นมานะคะ ให้มีขนาด diameter เป็น 18 เหมือนกันนะคะ แล้วก็ exit sketch แล้วก็ sweep นะคะ เลือกเส้นนี้นะคะ แล้วก็ใช้คำสั่ง sweep นะคะ เลือกวงกลม แล้วก็ผ่านทางเดินอันนี้ โอเคค่ะ แล้วก็เลือก thin feature เป็น 1 นะคะ ต่อมานะคะ ที่เพน 6 ค่ะ แล้วก็ทำการสเก็ตเหมือนกันนะคะ สร้างวงกลมที่จุดศูนย์กลาง ขนาดเป็น 18 ค่ะ แล้วก็ exit sketch นะคะ แล้วก็ sweep ตรง เดี๋ยวนะคะ หาก่อนงง ทำไงเอ่ย เดี๋ยวต้องหาดีๆนะคะ งง เริ่มงง เส้นโค้งอยู่ตรงไหนวะ เพน 6 ต้องเป็นเส้นโค้งด้านบนนะคะ
กาย ทำเสร็จหมดยัง
โอเค หาเจอแล้ว thin feature เป็น 1 เหมือนกันโอเค
แล้วไอ้สองชิ้นทำเองทำอะไร
ไม่ทำ
ต่อมา
มึงคะแนนเยอะกว่าไอ้กันบ้านอีกนะ
plane 5ค่ะ จะอยู่ด้านในนะคะ
เอองานเก่าอะกูเคยอัพพออัพโหลดใหม่กูสอบเปลี่ยนชื่อใหม่มันไม่ได้อะไปบอกไฟล์แม่งซ้ำกัน
โอเค ก็สเก็ตสร้างวงกลมที่จุดศูนย์กลาง
เอาเหรออัพใหม่
สร้างเป็น 18 มิล
แล้วอาจารย์จะตรวจได้ไหมกู ไม่รู้
Exit Sketch แล้วก็ Swept กับเส้นโค้งด้านล่าง โอเค หนาเป็น 1 นะคะ เหมือนเดิม เรียบร้อย แล้วก็ทำการ Mirror นะคะ แล้วก็เลือก Right Plane กดโอเค ก็ได้เอามา ต่อมาก็มาที่ plane 2นะคะ แล้วก็สเก็ตวงกลมขึ้นมา เป็น 18 มิลนะคะ โอ้ไม่ใช่ 26 ค่ะ จากนั้นก็ extrude แล้วก็เป็น 110 แล้วก็ invert ด้วย โอเค จากนั้นทำการสเก็ตอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่ plane 2 offset ก่อนนะคะ กด reverse เป็น 1 มิลนะคะ กดโอเคค่ะ แล้วก็ extrude นะคะ กดโอเคค่ะ อันเรียบร้อย เราจะได้เป็นท่อขึ้นมานะคะ จากนั้นก็เลือกที่ right plane นะคะ แล้วก็สเก็ตสร้างวงกลมขึ้นมานะคะ diameter เป็น 32 นะคะ แล้วก็ extrude ขึ้นมา แล้วก็เลือกแบบ up to vertex up to vertex นะคะ เหมือนกัน กด thin feature เป็น 1 มิลนะคะ โอเค จากนั้นเพจด้านบนนะคะ อันที่ 7 โอ้ สร้างวงกลมขึ้นมา ไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด ทำการ extrude ขึ้นมานะคะ แล้วก็ invert ด้วย 330 นะคะ thin feature เป็น 1 ตกลงนะคะ เห็นว่าท่อไม่ทะลุ เราต้องให้มันทะลุนะคะ แล้วก็สเก็ตอีกครั้งหนึ่งที่ plane 7 นะคะ convert entity ก่อน ที่ขอบนี้นะคะ ค่ะ โอเค จากนั้น extrude cut นะคะ 330 ค่ะ ก็เจาะลงไปถึงข้างล่างเลย จากนั้นบริเวณด้านล่างนะคะ เพนที่ 9 สเก็ต เลือกที่สเก็ต 15 นะคะ แล้วก็ extrude ขึ้นมา 5 มิลนะคะ โอเค เรียบร้อย จากนั้นเราจะทำการ mirror นะคะ เลือกที่ right plane นะคะ โอเค เรียบร้อย ส่วนล่างเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมา ใส่สีแล้วนะคะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดี